ระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเนี่ยครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ยจะใช้เวลาวิ่งกี่ชั่วโมง เท่าที่ จี พี เอส รถบรรทุกคำนวณไว้นะครับ จะใช้เวลาวิ่ง สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ในกรณีที่เราใช้ความเร็วตามที่ถนนบังคับนะครับ เอ่อ จี พี เอส นี่จะคำนวณจากป้ายความเร็วของถนนครับ ช่วงไหนให้วิ่งร้อยหนึ่งช่วงไหนร้อยยี่ช่วงไหนร้อยสิบถ้าเราแปะ รักษาสมเขาเรียกอะไรรักษาความเร็วไว้ตามป้ายที่กฎหมายกำหนดเนี่ยวิ่งเท่าๆป้ายเนี่ยจะใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีครับ ก็อันนี้คือขับอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ รวมจอดพักนะครับ ถ้าบวกจอดพักด้วยอะไรด้วยมันก็อาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมง เพราะว่ามันไม่สามารถยิงตรงได้ภายใน รวดเดียวนะครับ ชั่วโมงขับมันได้แค่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่งมันจะวิ่งได้อยู่ประมาณพัน พันห้าสิบ พันหนึ่งร้อยครับผม อันนี้พันเจ็ดร้อยยังไงก็ต้องเหลือเผื่อพรุ่งนี้ครับ แต่นี่คือเวลาที่รถบรรทุกจะวิ่งครับผม แต่เพื่อเราวิ่งปุ๊บมันจะมีป้ายความเร็วขึ้นตรงนี้ครับว่าเส้นตรงไหนให้วิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าเรารักษาความเร็วตามที่เขาบอกอ่ะ อันนี้มันจะคำนวณมาจากป้ายความเร็วถนนครับ มันจะรู้ว่าช่วงไหนให้วิ่ง ห้าสิบ ช่วงไหน เจ็ดสิบ ช่วงไหนร้อยหนึ่งช่วงไหนร้อยยี่มันจะคำนวณมาให้ แต่ว่าเราวิ่งจริงๆเราก็จะเกินความเร็วนิดหน่อยครับ สมมติให้วิ่ง เจ็ดสิบ ผมก็วิ่ง เจ็ดสิบสาม อะไรเงี้ย ก็อาจจะ ประมาณนี้ครับ นี่กรณีที่แบบยิงตรงไม่จอดเลยนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับผมว่า เพราะว่าเรามีชั่วโมงบังคับ แต่เราวิ่งจริงๆมันมันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเราต้องจอดด้วยเนาะ เติมน้ำมันอะไรเงี้ย วนเข้าซอยออกซอยมันก็จะกินเวลาแล้วครับ ตีซะว่าอย่างน้อยไม่เกินสิบห้าชั่วโมงถ้าวิ่งจริงๆนะครับ บวกนอนด้วยเพราะว่าเนี่ยวันนี้ผมออกไปพรุ่งนี้ผมก็ถึงแล้วครับ พรุ่งนี้ผมก็ถึงปลายทางแล้ว ความเร็วบนถนนเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดเองนะครับผมทุก เส้นทุกป้ายจะมีป้ายความเร็วบอกนะ อย่างผมเลี้ยวออกไปซอยหน้าเนี่ย ออกไปปุ๊บจะมีป้ายความเร็ว สี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงก็คือ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับข้างหน้า พร้อมขึ้นสะพานปุ๊บมันจะมีป้ายบอกว่าให้วิ่ง หกสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมันเราจะต้องขึ้นลงตามป้ายนะครับเขาจะมีป้ายบังคับทุกที่ ไม่ใช่ว่ารถบรรทุกวิ่งร้อยยี่วิ่งตรงไหนก็ได้ห้ามเกินร้อยยี่ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณวิ่งร้อยหนึ่งในโซนที่เขาให้วิ่งสี่สิบคุณก็โดนผิดกฎหมายครับ แต่คุณไปวิ่งร้อยยี่ในโซนที่เขาให้วิ่งร้อยหนึ่งคุณก็ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นต้องตามป้ายครับ มองป้ายว่าเขาให้วิ่งตรงนั้นเท่าไหร่ให้ลดเหลือเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ ถ้าเราตามเราจะได้ มันค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงมากๆครับกับ จี พี เอส รถบรรทุกเวลามันคำนวณนะ ในเส้นทางของรถบรรทุกเนี่ยครับ ถ้าเราแบบไม่ได้แบบเออระเหยแบบขับช้ากว่าที่ความเร็วกำหนดให้วิ่งร้อยยี่ถ้าเราวิ่งแค่ร้อยห้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ตามนี้ครับ มันก็จะช้ากว่านี้ อันนี้คือมาคำนวณจาก ป้ายความเร็ว และถ้าเรารักษาตามความเร็วที่กฎหมายบังคับกำหนดเนี่ย เราก็จะได้เวลาประมาณนี้ครับ ถ้าเราวิ่งเร็วกว่าเราก็จะถึงไวกว่านี้หน่อยหนึ่งวิ่งช้าก็ช้ากว่า ขึ้นอยู่กับรถด้วยครับว่าคุณรักษาเท่าบางที่เขาให้วิ่งร้อยยี่แต่หลายๆบริษัทเขาก็วิ่งได้ไม่ถึงร้อยยี่นะครับเขาล็อกความเร็วไว้คุณก็จะทำเวลานี้ไม่ได้ครับ โอเคครับผมขอตัวอาบน้ำท่าก่อน